กู้ผิวเสีย คืนผิวใส ฟื้นฟูผิวแบบเร่งด่วน โอเวอร์วิงค็อกเทลคอลลาเจน เจ้าแรกในไทย อร่อยไม่ซ้ำใคร รสค็อกเทลพีนาโคลาดา เครื่องดื่มสุดฮิตประเทศเปอร์โตริโก สัมผัสรสชาติและความหอมที่ลงตัวของสับปะรดและมะพร้าว เปรี้ยวอมหวาน ดื่มแล้วสดชื่น สนุกสนานร่าเริงไปกับพีนาโคลาดา ค็อกเทลในรูปแบบคอลลาเจน แบบซอง พกพาสะดวก ดูดซึมเร็ว อร่อย ไม่คาว ไม่มีน้ำตาล แคลน้อย พลังงานเพียง สิบ แคลอรี่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไขมัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ โซเดียม ผลิตจาก Collagen Dipeptide ดูดซึมได้ไวกว่าคอลลาเจนปกติถึง ห้า เท่า รวมคุณค่าสารสกัดสำคัญ เก้า ชนิด เพื่อการดูแลผิวคุณ ได้แก่ Collagen Dipeptide ช่วยฟื้นฟูสุขภาพผิว เติมร่องลึก เพิ่มความยืดหยุ่นให้ผิว Pomegranate Extract กระตุ้นการสร้างคอลลาเจน Rice Extract ช่วยซ่อมแซมและเพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่ผิว แอลกลูตาไทโอน แอลซิสเทอีน แอลกลูตามีน ช่วยยับยั้งเอนไซม์ไทโรซิเนส กระตุ้นการสร้างเม็ดสีผิว ขาวอมชมพู เพิ่มความกระจ่างใสให้ผิว ฝ้ากระจุดด่างดำจางลง แอลไกลซีน ช่วยรักษาความยืดหยุ่นของเซลล์ผิว โคเอนไซม์ คิว เท็น ทำหน้าที่ผลิตพลังงานให้กับเซลล์ Zinc amino acid chelate ช่วยทำให้เซลล์ใหม่ๆถูกสร้างขึ้น มีสุขภาพดี แข็งแรง รับประทานต่อเนื่อง เจ็ดถึงสิบ วัน จะรู้สึกได้ถึงความนุ่ม ลื่น ผิวใส ยืดหยุ่น กระชับ ริ้วรอยจุดด่างดำจางลง เผยผิวออร่า กู้ผิวเสีย คืนผิวใส เลือกคอลลาเจนคุณภาพ เลือกโอเวอร์วิงค็อกเทลคอลลาเจน